สวัสดีครับ BigNosis Gaming นะครับ ช่วงไหนไม่ค่อยมีเวลาหรือเบื่อเบื่อแต่ไม่อยากพลาดโอกาสในการ farm ในแต่ละวัน จะทำอะไรบ้างดีแบบไวๆเร็วๆเลย ผมจะมาแชร์วิธีของผมนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไม่รอช้าเริ่มที่อย่างแรกกันเลย เมื่อเข้าเกมมา ปกติผมจะเล่นในคอมนะครับ มักเล่นช่วงประมาณ4ทุ่มนะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะกดดูแผนที่ก่อนเลยนะครับ แล้วก็เลือกจุด farm นะครับ เคลียร์เรซินก่อนเลยนะครับ อันนี้เราก็เช็คก่อนว่าเรซินเราเท่าไหร่นะครับ ปกติก็จะเกือบเกือบเต็ม 160 เนาะเวลามาเล่นแต่ละวันนะครับ เราก็จะเคลียร์เรซินตรงนี้ให้หมดนะครับ ตามแผนที่เราคิดเอาไว้นะครับว่าเราจะ farm อะไรบ้าง ถ้าเป็นวันจันทร์เนี่ยก็จะเคลียร์พวกบอสประจำสัปดาห์ก่อนเลยนะครับ โดยวิธีของผมเนี่ยพอเคลียร์เรซินจนเกลี้ยงนะครับ เกลี้ยงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็จะ farm ต่อด้วย Condensed Resin อีกอย่างน้อย 1 เม็ดนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติเนี่ยผมชอบเก็บ Condensed Resin เนี่ยเต็ม 5 ก้อนอยู่ตลอดนะครับ ก่อนที่จะ farm ในแต่ละวัน ดังนั้นพอเรา farm แบบนี้เสร็จนะครับ Condensed Resin เนี่ยก็จะเหลือ 4 ก้อนนะครับ หรือน้อยกว่านั้นแล้วแต่ความขยันของเรานะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับว่าทำไมต้อง farm ด้วย Condensed Resin อย่างน้อย 1 ก้อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูแผนที่นะครับ แล้วก็มันจะมีจุดม่วงๆ4จุดใช่ไหมครับ ก็คือเราก็จะเคลียร์ตัวจุดม่วงนี้ก็คือคำขอประจำวันทั้ง4 quest นั่นเอง หลังจากที่เราเคลียร์เรซินแล้ว แล้วก็เคลียร์คำขอประจำวันแล้ว เราก็จะวาร์ปมาเก็บ Crystal Core กันนะครับ ปกติผมจะมาเก็บตรงนี้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าเราชอบเก็บ Crystal Core ตรงไหนกันนะครับ ได้หมดทุกจุดเลย ก็จะเก็บประมาณ 3-4 อันต่อวันนะครับ พอเราเสร็จนะครับ เราก็จะวาร์ปมาที่จุด teleport กลางเมืองมอนสแตดนะครับ เราวาร์ปดูนะครับ พอเราวาร์ปมาถึงแล้วนะครับ เราก็จะวิ่งตรงไปนะครับ กระโดดแล้วก็มาสรรสร้างก่อนเลยนะครับ เราก็จะจัดการเรซินตามแผนของเรานะครับ เปลี่ยนให้เป็น Condensed Resin ซะนะครับ แล้วทีนี้ก็วิ่งต่อไปนะครับ ไปหาแคทเธอรีนนะครับ แล้วก็กดรับคำขอประจำวันที่เราทำเรียบร้อยนะครับ อยู่ข้างบนนะ อันนี้ผมทำไปแล้วนะครับ แล้วก็กดออกสำรวจด้วยนะครับ เพื่อรับของแล้วก็ส่งคนออกไปสำรวจใหม่นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็วิ่งไปหาเวกเนอร์นะครับ ช่างตีเหล็กนะครับ เพื่อทำแร่สีชมพูจากแร่ต่างๆที่เรามีเหลือนะครับ ปกติก็ทำ1รอบนะครับ มันก็จะได้4อันเนาะนะครับ แล้วก็เก็บของเก่า จากนั้นเนี่ยเราก็กดที่ช่องเก็บของนะครับ ถ้าวันอาทิตย์เนี่ยเราก็อย่าลืมใช้ Transient Resin กันด้วยนะครับ มันมีอายุแค่1สัปดาห์นะ อันนี้นะครับ ตัวนี้สำหรับคนที่ซื้อมันมาจากตัวกาน้ำชานะครับ ทีนี้ต่อมาเราก็เช็คที่ Parametric Transformer นะครับ อยู่หัวข้อนี้นะ อันนี้นะครับว่าเราทำหรือยังนะครับ ถ้า cooldown มันมาถึงแล้วเราก็ทำซะนะครับ อันนี้ของผมมันยังไม่มาเนาะ มันอาทิตย์ละครั้งนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็กดกาน้ำชานะครับ อันนี้วางตรงนี้ไม่ได้นะ มันจะต้องมีพื้นที่ให้มันวางได้นะครับเราก็กดกาน้ำชา ทีนี้เราก็ เข้าสู่กาน้ำชานะครับ ทีนี้ในกาน้ำชานะครับ เราก็จะเข้าไปเก็บเหรียญก่อนนะครับ เหรียญประจำวันนะครับ ระดับความน่าเชื่อถือ แล้วก็เก็บเหรียญตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็ดูว่าถ้าเป็นวันจันทร์เนี่ยปกติผมจะเข้ามาซื้อของที่คลังสมบัติอาณาจักรด้วยนะครับ ปกติอย่างแรกเลยที่ผมซื้อประจำเนี่ยก็คือตัว Transient Resin นะครับ แต่ถ้าตัวเหรียญมันเหลือเนี่ยอาจจะซื้ออย่างอื่นได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆขาดอะไรนะครับ เสร็จแล้วเราก็ออกจากกาน้ำชากันนะครับพอออกจากกาน้ำชาแล้วเราก็กดดูที่กิจกรรมนะครับ ว่ามีกิจกรรมไหนที่กำลังจะหมดเวลาหรือเปล่านะครับ ผมก็จะมาเช็คนะ อันนี้เหลืออีก9วันนะครับ อันนี้เสร็จแล้ว ตัวพรสวรรค์นี่เหลืออีก12วันยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ไม่ได้รีบเนาะ อันไหนทำแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วพอเช็คกิจกรรมแล้ว แล้วก็ทำในอันที่มันจะหมดเวลาแล้วนะครับ เราก็มาดูที่แผนที่ใหม่อีกรอบนะครับ แล้วก็เช็คที่ Spiral Abyss นะครับ ว่าเหลือกี่วันเนาะ เราเล่นหรือยัง รอบนี้เราจะเล่นหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเช็คที่กล่องจดหมายนะครับ ถ้ามีจดหมายมันจะขึ้นสีแดงๆ เป็นเครื่องหมายตกใจนะครับ เราก็กดรับด้วยนะครับ หรือว่าที่ความสำเร็จ ถ้ามีเครื่องหมายตกใจสีแดง เราก็กดเข้าไปรับด้วยเหมือนกันนะครับ ต่อไปเนี่ยให้กดที่กิจกรรมพิเศษนะครับ เช็คดูนะครับว่ามันมีกิจกรรมอะไรที่หน้าเว็บหรือเปล่านะครับ เพราะบางทีมันไม่ได้ขึ้นเตือนนะครับ อันนี้ของผมยังมีเนาะ เนี่ยเราก็กดปุ่มแล้วก็เริ่มกิจกรรมหน้าเว็บนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ กิจกรรมพิเศษตรงนี้เนี่ยมันจะลิงก์เข้าไปหากิจกรรมในเว็บนะครับ กิจกรรมตามหน้าเว็บต่างๆ แบบเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูนะครับ เราก็จะสะดวกมากเลยกดเข้าจากตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าช่วงไหนไม่มีกิจกรรมหน้าเว็บเนี่ย พอกดแล้วมันก็จะขึ้นบอกว่ามันไม่มีนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ กดตรง Community นะครับ เพื่อเข้าไปเช็คอินรายวันนะครับ แล้วก็เลือก Hoyo Lab เลือกที่เครื่องมือ เลือกที่เช็คอินนะครับ แล้วเราก็กดเช็คอิน ทีนี้ก็ออกเกมได้แล้วนะครับ ก็เป็นอันจบสำหรับวันเร่งรีบนะครับ ส่วนใครเนี่ยมีเวลา farm ของตาม map จัด artifact อัพตัวละครอาวุธ หรือทำ quest ที่ค้างดองไว้เนี่ยก็เพิ่มเติมได้เลยตามความสะดวกนะครับ ส่วนผมเนี่ยมักจะไปทำในวันว่างๆอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับการเล่นในช่วงกลางคืนผมเนี่ยก็เรียบร้อยแล้ว ปกติก็กินเวลาไปประมาณ 15-30 นาทีนะครับ แต่ผมเนี่ยจะมีเข้าเกมอีกทีในช่วงเวลากลางวันของวันรุ่งขึ้นนะครับ ด้วยมือถือ พอเข้าเกมมาเราก็จะอยู่ในจุดวาร์ปของ Mondstadt นะครับ เป็นจุดที่เราออกเกมไว้นะครับ พอเข้ามาเราก็จะเดินไปกดสร้าง Condensed Resin 1 อันนะครับ ที่เรากันที่ไว้ให้เขานะครับ เพื่อไม่ให้ตอนกลางคืนของคืนถัดไปเนี่ยมันจะล้นอีกนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เดินไปที่แคทเธอรีนนะครับ ไปดูว่าสำรวจเสร็จหรือยังนะครับ เพราะบางทีเนี่ยมันเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ว่างเข้าตอนวันเนี่ยในเวลาเดิมๆนะครับ และบางครั้งผมก็อาจจะเดินไปตีแร่ตรงนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันรีบเร่งของผมในเกนชิน ย้ำอีกทีนะครับ นี่อาจจะไม่ใช่วิธีที่คุ้มค่าแล้วก็เร็วที่สุดนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยทำจริงมาตลอดจากประสบการณ์ตัวเองที่เล่นมามากกว่า 1 ปีแล้ว เพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีวิธีที่ดีกว่า หรือผมอาจพลาดอะไรสำคัญไป สามารถแชร์ความเห็นกันได้นะ คอมเมนต์ไว้ให้เพื่อนๆได้ฟังวิธีหลากหลายกันก็น่าสนุกดีนะครับเผื่อบางคนเนี่ยจะได้ไปปรับใช้กันได้ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปก่อนใคร และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะอัพคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์และอาทิตย์ เวลา 8 โมงเช้านะครับ มีช่องทางการติดตาม BigNosis เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page ไว้แจ้งข่าวสาร แล้วก็ติดต่องานได้ที่ Message Facebook นะครับ ฝาก TikTok ไว้ด้วยนะ มีคลิปสนุกๆ ให้ดูกันเรื่อยๆ เลยนะครับ ลิงก์ต่างๆเนี่ยอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ